แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่พูดกันหนาหูช่วงนี้ก็คือรัฐบาลแห่งชาติ อาจารย์แล้วหลายคนก็ออกมาตอบว่าช่วงนี้มันยังไม่เห็นสัญญาณตรงนั้นเลย
ก็จริงก็จริงก็จริง
รัฐบาลแห่งชาติเนี่ยเอา
ไม่มีฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายค้าน
สำหรับคนที่ไม่รู้ ไม่มีฝ่ายค้าน
มันไม่มีในรัฐธรรมนูญนะ เป็นรัฐบาลที่ไม่มีเป็นรัฐบาลที่ไม่มีฝ่ายค้าน
ค่ะ
ปกติอ่ะ มันต้องเกิดสงคราม
ค่ะ หรือภาวะที่มันวิกฤตหาทางออกไม่ได้อะไรประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้น มันเราไม่เคยมีนะ
ค่ะ
รัฐบาลแห่งชาติเราไม่เคยทำ
ค่ะ
นะ ในต่างประเทศมีในต่างประเทศมีบางเรื่องเขาไม่ได้ใช้คำว่ารัฐบาลแห่งชาติ
ค่ะ
เขาใช้คำว่ารัฐบาลเฉพาะการ
อ๋อ
ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเพราะบางคนก็ชอบว่าผมชอบพูดภาษาอังกฤษอันนี้มันมาจากภาษาอังกฤษอะนะ
ค่ะ
provisional นะคือเป็นรัฐบาล ชั่วคราวหรือรัฐบาลเฉพาะการ
มาเฉพาะการเฉพาะกิจอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ย จะไม่ใช่เฉพาะกิจเฉพาะการ
เฉพาะการ
อย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบนี้ หรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีที่มาอยู่ในตำแหน่งชั่วคราวก็อาจจะเป็นรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีที่เขาเรียกว่า เฉพาะการ
ค่ะ
อินเทอริมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องตอนเกิดสงคราม
ค่ะ
มันไม่สามารถจะดำเนินประชุมสภาได้ตามปกติ
ค่ะซึ่งตอนนี้เราไม่ได้มีสัญญาณนั้นไม่รู้ว่าข่าวนี้มาได้ยังไงเรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ได้มี
ใช่ คือมันมาเพราะว่ามันต่อเชื่อมกับ ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยแล้วมันมีการปล่อยข่าวว่าถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยที่อาจจะทำให้ สามารถจะมาร่วมกับรัฐบาลนี้
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดพรรคฝ่ายค้านใหญ่สุด กับพรรคฝ่ายรัฐบาลมันร่วมกันมันก็แทบจะไม่มีฝ่ายค้านแล้ว
ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมถ้ามีฝ่ายค้านอยู่กับจิ๊บหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดมันก็ไม่เรียกว่ารัฐบาลแห่งชาติแต่เป็นรัฐบาลที่
ค่ะ
บทบาทของทาง ฝ่ายนิติบัญญัติในการตรวจสอบ
ค่ะ
ในการตรวจทานในการคัดค้านหมดไป
อ่ะ